เฮ้ย รอดเลยล่ะ วันนี้นะคะแม่กับ Memo ตั้งใจว่าจะมาตัดไผ่เพื่อที่จะมาสานตะกร้าสำหรับเลี้ยงเจ้าที่นาค่ะ แล้วก็มาเจอหัวปลีนะคะ ตัดไผ่ไปตัดไผ่มา แล้วก็เห็นมีหน่อออกด้วยค่ะ นี่ค่ะมันจะเป็นหน่อที่หนามากๆเลย ทุกคนแข็งมากค่ะ ขนาดใช้มีดแบบนี้เลยนะคะ ดึงออกยังยากมากเลยค่ะ แต่อันที่สูงๆคือดึงออกง่ายอยู่นะคะ มันจะออกเยอะมากๆเลยค่ะ นี่บางอันก็สูงมากค่ะ Memo ก็แบบเก็บเพลินเลยนะคะ ตอนแรกคือตั้งใจว่าจะมาเก็บไผ่ตัดไผ่เฉยๆ แต่ว่ามาเจอหน่อไม้ก็นี่แหละค่ะ ไม่มีที่เก็บ เพราะว่าไม่ได้เอากระเป๋ามานะคะ และประเด็นก็คือเก็บได้เยอะเหมือนกันนะคะ จะถือไปก็ไม่หมดค่ะ เพราะว่าจะต้องถือหัวปลีด้วย ก็เลยใส่ในกางเกงแบบนี้เลยค่ะ
Jadi.
นั่นเลยค่ะ แม่ก็เลยอดไม่ไหวที่จะหัวเราะนะคะ ตอนนี้ Memo ก็จะมาเก็บผักตบชวากับพ่อค่ะ แล้วก็มาเจอว่ามีดอกบอนออกเยอะมากๆเลยนะคะ และ Memo ก็มาเจอรากชูนะคะ ก็เลยมาเก็บค่ะ ไม่ไปเก็บผักตบชวากับพ่อแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน Memo ก็ขุดเอานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันหอมมากๆเลย ตอนนี้ก็กลับมาที่กระท่อมนาแล้วนะคะ ที่ใต้ถุนก็กำลังเผาขนไก่ค่ะ ซึ่งเราจะใช้ไก่สามตัวนะคะ พอหั่นเสร็จนะคะ คุณพ่อก็จะแยกเป็นปีกไก่ขาไก่หัวไก่พวกนี้เขาจะมัดรวมกันนะคะ จะไม่หั่นค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็รวมทั้งเครื่องในไก่ด้วยนะคะ
เออผักตบชวา นี่นะคะ เราก็จะใช้ผักตบชวาด้วยนะคะ ในการแกงวันนี้
ต้องบอกว่าผักตบชวาที่พ่อไปเก็บมาคือมันสวยมากค่ะ ออกดีมากๆเลย แม่ก็จะเอามาแกงใส่กับไก่นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศวันนี้คือดีมากนะคะ ไม่มีฝนแล้วก็ไม่มีแดดด้วย อยู่กันกับครอบครัวหลายๆคนนะคะ บรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
เดินไม่ให้ตานาเกลบุกี้เขาจอยน่ะเซฟเลยแหละตอนนี้เกว่าตารีเนาะ
เต็มแล้วอ่ะแม่
เสียงผู้หญิงที่พูดเมื่อกี้นะคะ เป็นเสียงของพี่สาวนั่นเอง ก็คือกลับมาทำพิธีให้น้องสาวค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็มาหั่นพริกค่ะ เพราะว่าเราอะไม่มีครกเนาะ ก็เลยหั่นเอา นี่เลยทุกคน Memo ก็มาให้กำลังใจคุณแม่ทำอาหารใต้ถุนค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันหลายคนนะคะ ทั้งหมดก็เจ็ดคนค่ะ ก็มีพี่สาวกลับมาด้วยนะคะ บรรยากาศก็เลยอบอุ่นมากขึ้นค่ะ สนุกเลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ Memo รู้สึกว่าพี่สาวกลับมา ได้ทานพิธีเลี้ยงเจ้าที่นากับพวกเราค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน แกงไปแกงมานะคะ ตอนนี้แกงก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมพิธีนะคะ อันนี้ก็คือส่วนที่เรามัดรวมกันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะมาหยิบใส่ทีละเล็กทีละน้อยทุกตัวให้ครบสามตัว แล้วก็ใส่เพื่อที่จะทำพิธีเลี้ยงเจ้าที่นานะคะ นี่ค่ะ ก็คือ หยิบไปใส่ในใบอันนี้เลย รวมทั้งมีข้าวด้วยนะคะ โดยวันนี้จะให้น้องสาวเป็นคนทำพิธี หรือว่าเรียกว่าหัวหน้านั่นเองค่ะ นี่เลย ก็เอามาใส่ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่บอกว่าต้องเทเหล้าค่ะ
เพื่อเตือน
Tidak, tidak.
เพื่อเตือน
Tidak.
โอ้ที่จะเดือดที่จะที่บอกจะที่ลูกตาการโซการไม่โคการที่โคควายที่ควายนะเฮาบุญเราที่
เวลาเทเหล้านะคะ แม่บอกว่าต้องเทเหล้าเต็มๆด้วยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ เทนิดนึงแล้วก็ที่เหลือให้น้องสาวกินค่ะ นี่ไปทำพิธีเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นการถวายเจ้าที่ทั่วไปเลยนะคะ ก็จะใส่แกงแล้วก็ข้าวค่ะ รวมทั้งถวายเหล้าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ให้น้องสาวเป็นคนเทเหล้าแล้วก็ให้ทุกคนที่มาร่วมงานดื่มค่ะ ซึ่งสำหรับใครที่ดื่มไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ หลังจากที่ดื่มเหล้าเสร็จนะคะ น้องก็จะทำการกินข้าวที่ทำพิธี รวมทั้งแกงแล้วก็เนื้อต่างๆค่ะ จากนั้นก็คือสามารถกินข้าวได้เลยนะคะ ส่วน Memo ก็จะมาผสมน้ำพริกดำค่ะทุกคน วันนี้จะเอามาจิ้มกับผักตบชวาค่ะ นี่เลยมาใส่ในใบของหัวปลีแบบนี้เลย นี่ค่ะเอามาจิ้มกับผักตบชวาคือเข้ากันมากๆเลยนะคะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ